สวยมาก กลายเป็นคำสร้อยสำหรับผู้หญิงชื่อ อาทิตยา ตรีบุดารักษ์หรือไมค์ 4EVE ไปแล้ว เพราะทุกคนที่เห็นต้องพูดว่าไมค์สวยมากพี่ไมค์น้องไมค์สวยมาก ความคาริสมาเกินมนุษย์ได้สร้างเรื่องหลายครั้งล่าสุดคือเสื้อเขียวกางเกงยีนงาน Cat ที่ mass ทุกแพลตฟอร์ม แม้ว่างาน Cat Shirt จะจบไปตั้งแต่เดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา แต่สิ่งที่ยังเหลืออยู่คือ ความสวยของไมค์ 4EVE หลายคนอาจคุ้นหน้าคุ้นตาจากนางนาคสะใภ้พระโขนง ความสวยที่ว่าถูกประกอบจากโครงหน้าสวยแบบไทยรูปร่างกับสีผิวน้ำผึ้งที่ขับให้ดูสวยทุกส่วน ผมสวยจนหลายคนยกให้เป็นฟาร์มผมประเทศไทย เมื่อมารวมกับชุดง่ายๆ ที่ผลักข้อดีทั้งหมดให้สูงขึ้นไปอีก แถมไมค์ปิดจบด้วยจริตการเต้นและ performance อันยอดเยี่ยม ทั้งหมดส่งให้เสน่ห์ sex appeal ของเธอสูงทะลุฟ้าตกทุกเพศไม่สนลูกใคร การันตีด้วยความ mass ทุกแพลตฟอร์ม และหากมองย้อนไปไมค์ 4EVE ก็ถือว่าเป็นเจ้าแม่ fancam แห่งวงการ T-Pop คนหนึ่งเลยทีเดียว เรียกว่าสวยสร้างเรื่องตลอดเวลาคงไม่ผิด ใครที่โดนตกสามารถไปติดตามความสวยต่อได้ที่ IG _ติย่า_ และหากมีโอกาสแนะนำทุกคนไปดูด้วยตาเนื้อเองสักครั้ง ทางสำนักข่าวขอยืนยันสวย